คลิป2ของทุ่ง นนท์ศิลาฟาร์มน้องบุญทิ้ง ดอกไม้ดวงจันทร์ชีวิต ดวงจันทร์ยามค่ำคืน ดวงดาวชีวิตดวงใจแสงไฟ สื่อถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระศรีอริยเมตไตรและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ดอกไม้หลากสีหลากหลายชาติพันธุ์หลากหลายเพศเท่ากับมนุษย์ คนหนึ่ง คำสอนอันสากลขององค์พระศรีอาริยะ นกธรรมชาติถึง นกอยู่ในธรรมชาติต่อให้มีคนเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงดีเนี่ยแม้จะอยู่ในกรงก็เถอะ ก่อนจะตำหนิช่วยดูแลให้ดีด้วย หลักธรรมคำสอนพระศรีอานซุ้ม วงกลมความกลมเกลียวสามัคคี ความหลากหลายทางเพศฝูงผึ้ง กระบุงดอกไม้ คนชอบต้นไม้จะรู้ว่ามันน่า รักขนาดไหนน้อง จะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีทางฮวงจุ้ยขนาดไหน ต้นไม้ นี่เขาปลูกไว้กำลังเติบโตมีนกลงกินน้ำ หัวใจสื่อถึงความรักของทุกสิ่งสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ แทนพระธรรม ของพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ พระสังกัจจายนะเถระเจ้า สายน้ำแห่งชีวิตจากพระแม่คงคา แฝงไปด้วยธรรมะ ดินจากพระแม่ธรณีต้นไม้แฝงด้วยประกายแห่งธรรมต้น ไก่ สะพานไม้ไผ่งอนไก่กำลังโตแฝงนี้ นี่ ดวงดาวสื่อถึงธรรม อันศรีวิไล จรัสฟ้าทางยามค่ำคืน ดอกหงอนไก่ต้นหนึ่งเติบโตออกดอก สื่อถึงความ เป็นมงคลของชีวิต ปลูกต้นไม้เพื่อความร่มเย็นแก่โลก ชาวศรีวิไลได้พบพระศรีอานในอนาคต ได้พบพระศรีอานในอนาคต มาอุบัติในบัดนี้ พระศรีอานอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใกล้ที่เราแค่คิด ต้นไม้สื่อถึงชาวศรีวิไล พระศรีอาน จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ